<laughs> เสียงเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงทำแบบนี้เอ้ย
เฮ้ย
ปะเจอปะเจอจัด
เฮ้ย
เฮียดูอะไรดิเขาไม่เห็นทำยังไง
เฮ้ยยอม
เฮ้ย
เอ้ย เอาดีหล่อเกินโอ้ยหล่อเกิน
เออ
เอ้ยหล่อจัดเลยว่ะ มาถึงหญิงสาวก่อนเลย อย่างนี้มีใจนะอย่างนี้แปลว่าเขามีใจนะถ้าเขากอดกลับอะ
ทำได้ไงวะ
ชี้เฮียอะไรวะ ฮะไม่ใช่คือชี้อะไรกันล่ะ
พี่ไปจับหน่อยพี่เบน
เซฟไหนเซฟ
เดี๋ยวแม่งรั่ว ยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วมึงเสือกเดินกลับมาตอนเขาจะจับ
เจออะไรอ่ะ เจอแบงค์มันนี่
อย่างงี้อย่างงี้เคลียร์ออกเลย
แบงค์มันนี่
เอามึงจะตีไหวไหมเขาเพิ่งกอดมึงไปเมื่อกี้
ว่าแล้วทำไมเดโอโยนจังเลยเวลาเจอแบทแมนนี่
เออเฮียแอบ มีใจกันนี่เอง
อืมเป็นอย่างงี้นี่
เอาเอง
โอ้โหกูโยนก่อนเลยคนแรก
รอบหน่อยเดี๋ยว
โลจิเอ้ย คือหนูแพ้อยู่สองไม้อะไม้เวียงกับไม้จมอะ ช่วงเนี้ยที่หนูโดนตีอะอุ้ยไอ้เหี้ยปั๊มอย่างนี้เท่เกิน ประมาณ <coughs> มีใครมีที่กดไหมครับอ๋อของครับ สีชมพูสีชมพู
หิวน้ำไม่ได้กินน้ำแล้วทีเจอทุกตี้เลย
อุ้ย อื้อหือกำลังจะบูสต์ก้มหลบเลยอะ
ใจ
อย่างนี้ยากไม่เป็นอย่างนี้ไม่เป็น อย่างนี้ไม่เป็น อย่างนี้ไม่เป็น อืม หายไปไหนคนหายไปไหนคนหนึ่งวะ ไอเซฟไปแล้วเหรอ
ไม่น่า
อ๋อเออวะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แม่งเข้ามาขวางลำกล้องพอดีเลยว่ะหัวเองโทษเลย โดดหลบ บวก ดึง โอ้โหไม่ตาย
ดึงมาหาผมได้นะ
ดึงมัน เรียกไปก่อนนะเดี๋ยว
โอ้โหไม่ตายเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยหมุนไม่ครบรอบด้วยสิ่งกูได้เฉย สิ่งอย่างมั่วไอ้เหี้ย โอ้โหไอเดียวตายตรงนู้นเนี่ยเหรอ สวยไอสองคู่หูนี่เอาได้อยู่แล้วคนคนเดียวเฮ้ยใจเย็นน้อง ที่ร้อยปะ ชิบหายละสวย ชุบสักคน ลองหาตีศพ
สวย
คมเหรอ ต่อยเลยก็ได้โจ้ เฮ้ยสวยจัด
ง่วงไม่ง่วงอ่ะจะล่วง
ได้พัก
แจ๋วแจ๋วแจ๋วได้พัก
เอ้ยวันนี้เราทำ quest เสร็จแล้วนะ
เพเสร็จอะครบทุกคน
success success
ไอเดวิดเดเดวิดเหลือเหลือห้าสิบวิไปทันปะ
เอ้ยเอ้ยมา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 
พี่ผมออกแล้วพี่
ห้าสิบวิสีอะไรวะ
เดวิด
ห้าสิบวิสีสีอะไร
ไหนกูมีรถมั้ง
สิบวิ
ห้าสิบวิสีสีอะไร
สีมันเป็นสีอะไรอยู่ตอนเนี้ย
งั้นรถมือสอง
สีถ้าสีน้ำเงินเหมือนไม่ทัน
มันเป็นสีอะไรอยู่อะถ้าเป็นสีน้ำเงินเหมือนจะไม่ทันนะ
สีฟ้า
โอ้โหแต่ถ้าเป็นสีชมพูน่าจะทันอยู่
แปด เจ็ด
ไม่ทันไม่ทัน
หก ห้า
ไม่ทันน้อง
ว่าแต่มีร้านคลิปด้านน่ะร้านบนน่ะร้านบนสองนาทีไม่เปิด
อ่าไม่ทัน
เอาไงสองนาทีเอาว่าร้านบน
ไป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 ร้านบัวก็ได้ร้านร้านบนร้านบน
เออร้านบนไปร้านบนก็ ชัวร์ว่ะ อุ้ย ชัวร์ว่าเมื่อกี้ชนชัวร์ไหม อืม ไม่เป็นไรเลยว่ะรถมอเตอร์ไซค์ตลอมันแข่งจังวะ
จะมารับได้ไหมพี่
เฮ้ยเซฟกดเออ
ไหนอยู่ไหน
ชูรับหน่อยดิเสียงรับหมดละ เฮ้ยชูก็ถึงแล้วไอชู รถแรงวะ อืม
พี่กิ่งมา พี่ก็คิดถึงครับ
เฮียอะไรคนละสีเลยผม
ที่ทางจะบล็อกไหม ก็น่าจะตีไปแล้วแบบ แค่ไหนยืนนิ่งๆอ่ะนั่นแหละสำหรับ
พร้อมแล้วพร้อมที่จะเสียใจ อืมวันนี้ครับมีหนูกินแล้วหนูกินไปแล้วครับกินไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวกินอีก เนี่ยเดี๋ยวไปกินตอนพัก <coughs> มีเอาไปพันตัวโอ้โห มี มีโดนหนักเหมือนหนูเลย หนูก็โดนหนูโดนไปเป็นหมื่น
อ้าว มา
โทษครับโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่อง
อะไรวะ
ที่ใด เย้ โอ้โห
คนไหน ไม่ใช่เดี๋ยวโดน หัว
เจอสีอะไรวะสีเลือดหมูอะ
มึงจับเลยเหรอ
เอาจำใหม่ เอ้ยสี่แยก
กำลังเกณฑ์กินคน
สี ชมพูอะ
โอ้โหไม้เหวี่ยงโดนกูอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่ขนาดแบบไม่ตีเข้าไปตอนเขาเหวี่ยงมาด้วยนะ จะเดินออกก็ได้นะแต่ติดไอชูอยู่เมื่อกี้ แต่แบบไม่คิดว่าจะมาเหวี่ยงโดนหัวหนูอีกแล้วอะเหวี่ยงยังไงวะ เหวี่ยงยังไงให้มันเข้าหัวกูได้ตลอดเลยวะ
อยู่ไม่อยู่อะ
นี่ขนาดเราแบบลั่นไปบ้างแล้วนะนี่
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดนเหวี่ยง เสียเซลล์เลยพวกไม้เหวี่ยงน่ะกูระแวงไปหมดละ
ที่น้ำเหรอ
ฉีดเลย อืม น้ำเหรอ
มา
ร้อนเหี้ย อาบน้ำดิร้อน
แม่บอกว่าดีขึ้น
ไปดิ
กูไม่อยากพอ
ซินมาติก
เจอเจอยินหยาง
เจอยิ่งอยาก
เนี่ยเจอผู้หญิงเนี่ยข้างในนะ
เนี่ยเจอผู้หญิงข้างในเนี่ย
ไปเจอผู้หญิง
น้อยเจอผู้หญิง
<laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยมาไงวะ ฮะ ไอ้เหี้ยแม่งตีกูไอ้หัวน้ำเงิน
แล้วเขาอยู่จ้องหน้าอะไรกันอะ
ฮะ โดนทำไมอ่ะ ไม่ ที่โดนกูเหรอ
นี่
อุ้ย
แล้วคนเดียว
ฮะเต็มหัวเลย
ไม่อยู่แล้วสุดไม่อยู่แล้วสุดอ่ะ
ไม่ตายว่ะคนนี้เอ้ยคนนี้หัวแข็งจังวะ
เหี้ย
โอ้ยคนนี้หัวโคตรแข็งอ่ะ เจอกับอันนี้ต่อเจออันนี้ต่อมา ต่อเลยต่อเลย
หางไหลเลยมา
หลังไหล
วัดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ร้านอะไร
เออเดี๋ยวจกจกแบงเออเซฟอะ
เดฟได้ชิ้นส่วนปืนแบ่งมา
เออแบบถ้าได้กูอะถ้าได้แบบ
ไม่ต้องคนนั้นละมันมันเหลือน้อยละจะรีละ
เออไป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 
ดวงส้นตีนนี่หว่าเก็บไว้
ตอนนี้ใครก็หยุดเราไม่อยู่อ่ะ
เงินนี้กำลังไหลด้วยโห
ได้ครับมีไปเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวหนูมาเหมือนกันเนี่ยหนูจะไปพักแล้วครับมีกินข้าวเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะไปพักแล้วเหมือนกัน เฮ้ยไป
โอ้ได้เจ็ดสิบตัวเองวันนี้
ไปไปกลับ let's go เฮ้ยแต่อีกห้านาทีมันมีอีเทอร์นะ
เรื่อง ไงอะ
ยังไงอะ
นะนั่นนะ
เอาดีไป
ยังไงดีอะยังไงดีอะ
ไงอะร้าน
ไปดิ
ร้านแดงหกนาทีแล้ว
ไปดิเมื่อกี้ดูจากทรงคนในร้านแล้วคนน้อยนะยังไงอะแบบันนี่ก็เหลือหล่อมหล่อมแหลมแหลมๆนะ
ลั่นดิอย่างงี้ลั่นดิ
ยังไงอะอีกสองคนในวอลอะอีกสองคนในวอลอะมีเปล่า ไปเปล่า
ผมลั่น
ไม่นิยมอาหารห้าอิ่มนะพี่ไม่มีอ่ะ
อีเทอร์ถ้าไม่มีหารห้านะหลอยนะ
โอ้ย
แม่ครึ่งแก๊งกับห้าห้า
ไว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 
เจ็ดคนอ่ะ
ไหวจริงไหวจริงนะ
มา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 
มันไม่มีปืนกดมึงกลัวอะไรวะมึงแค่ตีอ่ะ
กูไม่ได้กลัวไอ้เหี้ยใครกลัว
กลัว
มึงก็ปาดิครับกูอยู่
ไม่ได้ไป
ครับ
มึงก็ปาดิ
มึงอ่ะมึงก็ปาเลยปาเกมอนโปเกเปอร์เคอร์เปอร์
มาดิมาดิมาดิ
ไหนครึ่งแก๊งไหนไปลูกไหนนะครึ่งแก๊งน่ะ มีอยู่ครึ่งโหล
ลูกเดียวครับ
มีครึ่งคนเนี่ยตรงนี้
ลูกที่แย่รักแม่ที่สุดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเฮ้ยรถเฮ้ย เฮ้ยมันไปรวมตัวกันมาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปรวมตัวกันมาจากไหนวะ เออหกแล้วนะไอ้เหี้ยมันมีมาอีกปะเนี่ย
ไหวนะผมว่าไหวจริงอันเนี้ย คนละสามชิว
อ้าวเฮีย ใช้แป๊บเดียว ทำไมคนเพิ่งโหลดเหรอ ไม่บัตรเอสมึงไหว
ๆให้ไม่เกินสิบวิ
แม้ไม่รู้ ว่าวันนี้ฝนตกไหมอ่าฉันนั่งรถไปหาด
อ่ามันจะได้เวลาของโอมแล้วเว้ย
มีเพียงแค่เธออยู่ในอุดมคติคิดถึงตอนที่ฉันนอนและมีเธอลูบไหล่ฉันไม่เคยชินกับรองเท้าคู่ใหม่แต่ฉันก็พยายามจะเข้าใจว่าความรักมันจะสอนให้ฉันโตเป็นผู้ใหญ่ภาพความทรงจำมันกำลังหยุดนิ่งในขณะที่ตัวฉันยิ่งขุดกันเวลามันจะสอนว่าให้ฉันหยุดวิ่งมันเป็นเพราะว่าจุดหมายไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งจำฉันนั้นก็ยิ่งจุก
อันนี้ยังเหมือนกว่าอีก
เฮ้ยชนไหวเนี่ยเฮ้ยมาอีเทอร์ดิ
ได้
แม็กแม็กไหวนะ
อืมอืม
ไอ้แม็กแม็ก
เห็นภาพว่ะ
โลแกนไม่ดิโลแกนโลแกนไม่ดิไหวพี่
ภาพมาเลยอ่ะผมว่าได้นะลูกเนี้ย
ด้วยไปด้วยโลแกน
ห้าวัน
ครับ
อีกห้าวันเหรอ โอ้เป็นเรื่อง
ขอโทษพี่ ขอโทษขอโทษกดผิด
ตีเข้ามาเข้ามาได้แล้ว
ขอความช่วยเหลือ เฮ้ยจะมีใครมาวะกดเคสไป
พี่แม็กมาหน่อยพี่แม็ก
สองนาทีพี่สองนาที
แม็ก
พี่แม็ก
ตาย
เหมือนกว่าที่เดวพูดอีก
อะไรผมขับรถมาอยู่ด้วยกันดีๆ
จังหวะ เจอจังหวะอะไร
ตายอยู่แล้ว
เจ้านรกชัด
ไม่เห็นมีเลยอ๋อเจอแล้วอยู่ข้างถนน พี่แม็กเขาโดดลงรถเว้ยพี่เขาถ่วงเวลา โอ้ยอย่างเกรียนน่ะ
แล้วมึงก็มาเลย
โอ้โทษ โอ้โหสองสี่โอ้โห หกแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสามคน
แล้วเขาไม่เข้าแก๊งเนี่ยนะเขาแบบยืนห่านกันนะพี่ทอย
โอ้โห
ตรงนี้มีหก ห้องคนละสองตัว
เมื่อกี้ก็จะไหวนะตอนแรกอ่ะตอนพวกกูเล่นสี่คนอ่ะ แต่เขารีเรื่อยๆไง
ตอนนี้รีบแบบรีบเตียวคนละสองตัว
ไม่เท่าไหร่หรอก เสือกมาทำเสียงตึงใส่กูด้วย
ฉันนั้นเห็นเธอ มันชัดเหลือเกิน เห็นเราสองเรา นั่งรอกัน ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเหล่านั้นเก็บมันไว้ ในความทรงจำประเทศลีหกโมงครับประเทศลีหกโมง
โอ้ยผมไปนอนก่อนนะพี่ชู
มามามา
เจอกันนะพี่
โอ้
เอามายืนฝั่งแชมป์อ่ะรู้เรื่อง
เอาแค่สิบห้าคนเองไม่เป็นไร
ที่ลอยทางไหนวะ เสียใจ ไม่จำเป็นเฮ้ย
มิ้น มีคนนี้หน่อยหัวแดงหน่อยมิ้น
ก่อนนะ
โอ้ยโอ้โหเซฟตี โอ้ ไม่งั้นคอยน่าจะตีได้นะ
คนเดียว
โอ้พลาดจัด โดนเซฟรวบไปด้วยเฮีย กำลังมาเลยใจเมื่อกี้กำลังมาเลย คนถือมีดเยอะอ่ะโอ้โหโคตรน่าตีอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเซฟกวาดกูเรียบร้อย
อุ้ยเกือบเนี่ย
โดยเซฟกวาด
โอ้โห
ห้าลุงเท่าไหร่
เอาไปสี่อ่ะตอนแรกเอาไปสี่อ่ะ
โอ้ยเขาถือมีดเต็มเลยเมื่อกี้น่าตีจัด
โดนพี่โอโซดเว้ย
อะไรยาอ่อนเหี้ย
เปิดมาไปสี่ตัว
ที่ผ่านมาโดนกูให้กูไม่ตีใครเลยเหี้ย
ชูเมื่อกี้ก็เกิดใช่ปะพี่ชูเออ
ผมโดนไม้เดียวสามหัวเมื่อกี้อะ
อะไรตายเพราะมึงจะโดนมึงตีมึงได้ไง
อ๋อ แล้วพี่ตายได้ไง
เออ
กูโดนมันตีนะเมื่อกี้สาม
เออ จริงมีหลบไหมเพื่อนโดนไหมเขาหลบไหมเขาโดนไหมเพื่อน ไม่จำแต่เรื่องดีๆให้ต้องเสียใจไป มีเดี๋ยวหนูอวดช็อตลือก่อนไปพักมีน่าจะไปเอารถอยู่พอดี หนูไม่อยากจะอวดว่าหนูเก่ง หนูว่ามีเห็นตลอด ไอช็อตโดนเพื่อนตีช็อตอะไรเงี้ยมีเห็นเหมือนกัน ไอช็อตนั้นก็มี ช็อตลั่นอ่ะช็อตลั่นเราก็มีเนี่ยนี่นี่นี่อวดอวด ดูดูดู ดูไม้ลื้อ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งทุ่มนะ
ตอนนี้
ดูดูแปดหนึ่งบวกสองละดูดู
รอเลย
นี้ ตรงเนี้ยหนูเอาให้หมด เอ้าไม่มีอายไม่มีอายตรงนี้ไม่มีอายอ่ะมี ดูอะสามแล้วอะสี่แล้วอะดูอะเนี่ยเนี่ย
อุ้ยหูชู
ไฮไลท์อ่ะมีตรงเนี้ยมีแต่เนี่ยตรงนี้มีแต่ไฮไลท์
อุ้ยมีตรงนี้ตีหมด ไอ้วุฒ
อืมตรงนี้มีปะ
มาอีกแล้ว
ชูตีชู
โอ๊ยฮะตรงนี้โดนอะไรไม่รู้ครับมีหน้ามืด ตรงนี้ก็ไฮไลท์ อันนี้ก็ไฮไลท์ มีดูดิหนูอยู่นี่นะเออโอ๊ยฮะมีหน้ามืดอีกแล้ว หน้ามืด <laughs> ไปแล้วมีเดี๋ยวหนูไปพักก่อนเดี๋ยวหนูไปพักกันนะครับมีเดี๋ยวเจอกันตอน peak time นะครับมีอย่าลืมหาอะไรกินหาอะไรมาหม่ำแล้วก็นั่งพักผ่อนกันให้พอนะครับเจอกันตอนมืดนะครับมี <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณของขวัญขอบคุณ donate ขอบคุณที่เข้ามาดูทอยเหมือนเดิมนะครับมีเจอกันตอนมืดนะครับเท่านี้พูดอะไรไม่ดีไปหรือคอมเมนต์ไหนไม่ได้ไปก็ขอโทษด้วยนะครับมีเจอกันตอนมืดครับจุ๊บบ๊ายบาย